ครับก็คอนเสิร์ตนี้ก็คือ Ritz Come Back to You Concert นะครับก็ เรื่องราวใช่ไหมครับก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่จัดต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีก่อนที่ริทกลับไปเรียนอะไรเงี้ยนะครับก็มีคอนเสิร์ตที่ว่ารักหนึ่งคำจดจำตลอดไปนะครับก็ให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็พอผ่านไป ห้า ปีปุ๊บก็เรียนจบแล้วนะครับกลับมาก็เลยจัดคอนเสิร์ตให้กับทุกคนบอกว่า Ritz come back to you คือกลับมาหาทุกคนแล้วนะหัวเราะทำไมครับ
น่าจะใช้ชื่อ Ritz Come Back Again ครับผม ครับผม Again and Again ครับ
ความพิเศษคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะริท
ความพิเศษก็คือคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็หนึ่งคือเป็นคอนเสิร์ตที่ได้เป็นการรวมตัวกันของริทกับแฟนๆของริททุกคนนะครับที่ เรียนจบแล้วเราก็ได้มีงานใหญ่เพื่อฉลองกันสองคือ ก็คอนเสิร์ตนี้จะได้เห็นอะไรมากขึ้นจากที่ในผ่านๆมาของริทแต่ก่อนอาจจะเป็นแบบมีแต่แนวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็จะโตขึ้นเพลงก็จะ เหมือนกับเป็นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น mature ขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างที่สามก็คือแขกรับเชิญสุดพิเศษครับ
ครับ ครับ
นี่จะได้มา
เป็นเกียรติมากขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ก็เป็นคนน่ารักมากครับคือคอนเสิร์ตให้ริทฟรีไม่คิดค่าตัว
ครับ ครับผม จริง ๆ ก็เขาน่าจะออกค่ารถตู้ให้ก็ยังดีครับ ครับ คงไม่ได้เต้นนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันที่งาน ไม่รู้ว่าริทเขาจะบิ้วให้เต้นไหมครับ
ไม่คือคือพี่โน่เขาอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรกที่ติดต่อพี่โน่ไปริทไลน์ไปคุยกับเขาเองบอกว่าพี่แบบอยากได้แขกรับเชิญคอนเสิร์ตอยากให้เป็นพี่มาขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยพี่พี่โน่ก็บอกว่าได้เลยริทยินดีช่วยเต็มที่มากแต่ว่าพี่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือตอนนี้พี่แบบคิวงานแน่นมากจริงๆพี่เขาแบบเราก็เห็นไงเพราะว่าคนดูแลคิวคนเดียวกันเราก็เห็นว่าเออเขางานแน่นจริงๆเขาเลยว่าขออย่างเดียวพี่ขอไม่เต้น <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดเต้นปุ๊บเนี่ยต้องใช้คิวเยอะ
ใช่ครับ
พี่โน่ก็เลยเออยินดีมาช่วยอะไรเงี้ยครับอืม
นี่ก็ยอมยอมทุ่มคิวให้น้องเนาะ
ก็ยินดีครับ เพราะว่าน้อง น้องเป็นน้องอะครับ <laughs> แล้วก็มันเป็นงานที่ริทมันเป็นผมว่าเราควรจะร่วมยินดีกับเขาครับ เขาได้ทำตามความฝันของเขานะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ของเขาสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน แล้วก็คอนเสิร์ตการกลับมาครั้งเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อบอุ่นมากๆ ระหว่างริทกับแฟนแฟนๆที่รอคอยริทนะครับ เราก็ดีใจที่ได้ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับผม
ริทบังคับให้ทำอะไรบ้าง
ริทบังคับให้ทำอะไรไหม จริง ๆ แล้วนอกจากค่าตัวจะไม่ออกแล้ว
ได้อยู่ได้อยู
ผม ผมคิดโอ้ยเมื่อกี้ทีมงานโทรมาบอก
่ห้าพัน
คือว่าอย่าว่าแต่ค่าตัวเลยครับ ค่ารถตู้ก็ไม่พอแล้ว แล้วไหนจะ stage อีกไหนจะวงเราอีกครับผม แต่ก็ยินดีครับ ยินดีก็อยากให้แฟนๆที่มาในวันนั้นเขามีความสุขที่สุดครับ
แฟนคลับอาจจะอยากเห็น moment จิ้นๆจะมีไหมคะ
moment
No Return อะไรอย่างนี้
จะได้เห็นไหม
ผมไม่
ก็
ผมคิดว่ามันไอเรื่องจิ้นไม่จิ้นมันมันเป็นเป็นเรื่องธรรมชาติอะครับ
อ่า อืม
มันไม่หมายถึงว่า
จะทำอะไรกัน
มันคงจะไปไปสร้างขึ้นมาหรือว่าเตรียมกันให้เพื่อเพื่อเอาใจเราทำไม่เป็นนะครับ
อืม
ก็คงจะให้มันเป็นไปตามบรรยากาศในในตรงนั้นว่าเออมันจะสามารถทำให้คนดูเขามีความสุขได้
ใช่
จะมีซีนเราสองคนขึ้นเวที
ไหม
มีแน่ๆมีแน่ๆครับมี
ด้วยกัน
ก็
ซีนสองคนด้วยกัน
ครับผมก็จะพยายามขึ้นพร้อมเขาครับผม
ใช่ครับ อ๋ออันนี้อันนี้ไม่รู้มาก่อนแล้วว่าต้องขึ้นพร้อมกัน
พยายาม ครับผมคิดว่าขึ้นใครขึ้นมันไปเลยให้จบๆเล่นเสร็จก็จะได้ไปงานจ้างของเราต่อครับผม
อ๋อ
อันนี้ไม่
ครับผม
จัดจัดแยกเถอะ
อะไรนะครับ ได้ได้ครับได้เจ็ดพันห้า ครับผมสมาชิกวงผมมีห้าคนก็เฉลี่ยกันประมาณ
พันห้า
ครับพันห้านี่ยังไม่รวมค่า stage อีกครับผมแล้วก็รถตู้ด้วยครับผม
ครับ
อลิสถามถึงบัตรขายหมดอย่างรวดเร็วเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับก็ตั้งแต่วันแรกนะครับก็ดีใจที่คือคือตอนแรกลิก็นอนไม่หลับ <laughs> ลิกลัวไม่มีคนซื้อบัตรมาดูลิ <laughs> ครับ ใช่แล้วลิก็ตื่นเต้นมากวันนั้นลิก็ตื่นแต่เช้าเพราะว่าบัตรมันจะเริ่มขายตอนสิบโมงลิก็ตื่นแต่เช้ามามารอดูว่ามันเป็นยังไงปรากฏว่าพอประมาณ สิบห้านาทีผ่านไปเงี้ยก็มีคนเขาเรียกทวิตเตอร์มาบอกแล้วว่าเอ้ยหนูจองไม่ได้แล้วบัตรหมดแล้วเราก็เฮ้ยจริงเหรอเราก็ไปเข้าไปเช็คปรากฏว่าเออมันมันเต็มแล้วจริงๆด้วยก็ก็ดีใจครับที่ที่แบบแฟนๆยังคิดถึงทุกคนให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับแต่ก็นะครับก็คือตอนนี้หลายๆคนไปเจอริทที่ไหนก็จะบอกว่าโอ้อยากไปดูคอนเสิร์ตจังเลยแต่เสียดายบัตรหมดแล้วบัตรหมดแล้วอะไรเงี้ยครับก็ไม่ไม่ต้องเสียดายมันจะมีบัตรหลุดจองอยู่บ้างลองไปหาดู <laughs> ปล่อยต่อ แบบซื้อมาแล้วขายต่ออะไรเงี้ยบัตรพงบัตรผีบัตร
หมายถึงว่าตัวตัวผีเหรอครับอย่างนี้
<laughs> มีทั้งบัตรผีบัตรหลุดจองครับก็ลองไปหาหาจากคนใกล้ชิดดูเผื่อจะได้เข้ามาดูกันอาจจะยังทันอยู่ตอนนี้
มันดีไหมเนี่ยมันมีบัตรผีด้วยอย่างนี้ครับ
ครับ
ถึงไหนแล้วคะกี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือส่วนใหญ่ที่ทุ่มเวลา ซ้อมนะทุ่มเวลาซ้อมไปส่วนใหญ่ก็คืออ่าเป็นการเต้นนะครับซึ่งเต้นก็แทบจะทุกเย็นเลยนะครับมาเต้นที่นี่นะครับแล้วก็ เรื่องบทก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เรื่องของ ลายร้องอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับ กี่เพลงสิบสิบเท่าไหร่อะฮะ ก็ไม่ได้จำจำนวนเพลงสิบสิบกว่าๆครับสิบกว่าๆเพลงใช่ครับมีทั้งเพลงลิสเนี่ยเอามาทั้งเอาทั้งหมดที่ตัวเองมีเลย
กี่เพลงกี่เพลง
มันจะอยู่ในหลืบอัลบั้มไหนก็เอามาเอามาให้หมดนะครับเอามาหมดเลยนะครับแล้วก็รวมกับเป็นเพลงฮิตเพลงอื่นอะไรเงี้ยที่เรายืมเขามาร้องด้วยอย่างเงี้ยครับ
เปลี่ยนเออดูโตขึ้น
ใช่ใช่ครับก็คือ ดนตรีลิสถ้าเกิดฟังเพลงลิสสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นแนวกุ้งกิ้งงองแงงน่ารักนะครับขี้คูอาโนเน่นะครับก็แล้วก็มาทำใหม่นะครับรีมิกใหม่ให้มันโตขึ้นให้มันมีจังหวะที่ทุกคนฟังง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ่ะอย่าลืม
ฝากค่ะ
ฝาก
มีเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ คอนเสิร์ต
อะไรนะฮะ อ๋อ คอนเสิร์ตนะครับจะมีวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับสองรอบด้วยกันนะครับวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยตอนหนึ่งทุ่มแล้วก็วันที่ สิบแปด เนี่ยตอนห้าโมงเย็นที่เมืองไทยรัชดาเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับก็ อย่าลืมนะครับใครอยากดูก็ลองหาบัตรดูเผื่อจะมีนะครับ <laughs> ครับ